โอเค ก็สวัสดีครับเหน่งเทียนหลงเหลานะครับ มาเจอกันใน EP ที่ 14 นะเมื่อกี้ผมแจ้งผมพิมพ์ EP ผิด EP ที่ 14 ก็จะเป็นเรื่องของ เทคนิคการยิงลูกดิน 10 มิล เอาไว้โชว์เพื่อนเล่นๆนะสำหรับมือใหม่นะครับ เอาไว้โชว์เพื่อนเล่นๆนะครับ ลูกเท่านี้ครับ แต่เราจะเช็คกระสุนลูกดินเหมือนกัน นะครับ ยากไหม นะเป็นเทคนิคที่บางคนโอ้ทำไมยิงแม่นจังว่าผมชอบโชว์ลูกค้าบ่อย เวลาลูกค้ามาผมก็จะเอาอย่างเงี้ยยิงโชว์เพื่อนไอ้ยิงโชว์ลูกค้าลูกค้ามาที่ร้าน ว่ามันยิงไม่ยากผมเอาลูกดินเนี่ยวางสวัสดีครับพี่เชิญครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ลูกดินเนี่ยยิงเข้าไปพอเราโดนปุ๊บลูกค้าโอ้โหแม่นมากแม่นมาก เดี๋ยววันนี้จะบอกเทคนิควิธีการยิงแบบนี้เอาไว้โชว์เพื่อนเล่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับ <coughs> ผมจะตั้งไว้3ลูกนะยิงโดนหรือเปล่าผมไม่รู้สวัสดีนะครับ มีเทคนิคอะไรดีๆเราก็มาบอกกันนะครับพี่เทือนครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งเป้าอยู่ตรงนู้นแล้วเราลองยิง ผมไม่รู้ว่าจะยิงโดนสักกี่ลูกนะครับ นะก็ไม่ค่อยได้ซ้อมอะไรเท่าไหร่หรอกนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ขอกลับกล้องก่อน กลับกล้องตรงนี้ โอเค เช็ดหน่อยฝนตกครับ ในฝนตกนี่ผมไลฟ์สดขณะฝนตกเลยนะ ผมจะตั้งลูกดินไว้ตรงนี้3ลูก นี่นะครับ เดี๋ยวจะมา บอกเทคนิคการยิง ไม่จำเป็นต้องแม่น อ่ะดูนะ เห็นไม่เอ่ยเห็นนะ โอเค ผมไม่รู้ผมจะใช้ถึง10ลูกหรือเปล่านะ หรือฟุกจะโดน3ลูกเลยก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งลูกไปแล้ว สองลูกไปแล้ว เรียบร้อยครับ3ลูก4นัด3ลูก ขอกลับกล้องก่อน โอเค เป็นไงครับ4นัด3ลูก อ่ะทีนี้ผมจะมาเฉลยเทคนิคการยิงลูกดิน10มิล นะครับยิงลูกดิน10มิลให้โดนแบบง่ายๆ แล้วเอาไปโชว์เพื่อนๆเล่นกัน เดี๋ยวเพื่อนๆจะตะลึงโหยิงแม่นมากเลยเพิ่งซ้อมแค่ไม่กี่วันสามารถยิงได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมขอกลับกล้องมาแบบมุมอย่างเห็นได้ชัดหน่อย จับกล้องสิครับ อย่างนี้นะครับสมมุติว่าลูกดินอยู่ตรงนี้ นะลูกดินอยู่ตรงนี้นี่คือเป้าเรานะเราวางลูกดินไว้ ตำแหน่งที่เราเล็งส่วนใหญ่เราจะเล็งที่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอใช้ปากกานิดนึง โทษทีนะครับ <coughs> ถือกล้องไปด้วยก็เลยตามไปเลย อันนี้ตำแหน่งเป้าที่เราวางไว้ นะครับแล้ววิธีการยิงโดยส่วนใหญ่เราจะเล็งที่ตรงนี้เลยถูกไหมครับ ถ้าโดนเลยก็ถือว่าแม่นถ้ามันเลยล่ะ ก็คือไม่โดนนะแต่วิธีที่ง่ายไปกว่านั้น เล็งก่อนหน้ามานิดนึง เล็งก่อนหน้า นะถ้ามันเลยเป้านะถ้ามันเลยเป้าสูงขึ้นเราโดนลูกเต็มๆแต่ถ้ามันไม่เลยโดนตรงนี้แต่มันมีฝุ่นที่มันแตกแล้วก็มีลมที่มันผลักมันออกไป ซึ่งสายตาคนเราบางทีมองไม่ทัน อันนี้เทคนิคง่ายๆครับเอาไปฝึกดูนะครับ <laughs> ผมเอาไว้หลอกลูกค้าเล่นนะยิงปุ๊บบางทีมันโดนโอ้โหลูกค้าแม่นมากบางทีมันยิงไม่โดนมันโดนพื้นครับโดนตรงนี้ก็ได้ แต่ลูกนี้ขยื่นไปละโอ้โหแม่นเว้ย เข้าใจนะครับวิธีกันง่ายๆนะครับอันนี้ก็มาฝากกันเป็นทริคสนุกๆนะครับจะได้ไม่เบื่อยิงเป้าอย่างเดียวหรือมันเบื่อก็หาอะไรเล่น เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรเด็ดๆหรือคิดอะไรออกก็จะมา เสริมให้นะครับเขาเรียกว่าเล่นแล้วต้องสนุกเล่นแล้วอย่าไปเบื่อกับมันนะครับ แต่ยังเสียดายนะคนใหม่ๆที่ได้ดูคลิปพวกนี้ ยังเป็นส่วนน้อย นะครับแต่ก็มีคนที่ได้ดูแล้วเขาก็ ทักข้อความมาขอบคุณ ว่าเขาก็สามารถพัฒนาได้เร็วก็ขอบคุณมากก็ถือว่าคลิปนี้ได้มีประโยชน์นะครับ ที่เราทำมาตอนนี้ก็ EP ที่ 14 แล้วนะครับใครยังไม่ดูก็กลับไปดูที่ตอนเริ่มต้นนะครับแล้วตอนนี้ผมกำลังออกแบบทำง่ามTDF น่าจะกว้างที่สุดแหละแต่สามารถปรับหัวได้ด้วย เดี๋ยวดูก่อนว่าช่างก็จะทำให้ผมได้ไหม แล้วเดี๋ยวผมจะมาโชว์ถ้าทำเสร็จขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ